เควสลับ PUBG
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการเควสลับ PUBG นะครับผมแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กับตัวแทนทีมชาติไทยนั่นเองนะครับหรือว่าตัว player PUBG ของเราเองแต่ละคนนะครับแนะนำตัวซะหน่อย
สวัสดีครับผมแจนเจกุลอนนะครับ
เออ
สวัสดีครับผมผมบอลหนูรินนะครับ
ผิดคนผิดคน
สวัสดีครับผมกีนเอ็กซ์รูเซียครับ
ไม่ผิดหวังน้องพี่
แม่แน่นอนจริงๆอ่าต่อต่อต่อเพื่อนเอาไปโชว์
สวัสดีครับชื่อพีครับปู่ชิวครับ
อ่า
สวัสดีครับโค้ชฉัตรครับ
ครับผมนะก็วันนี้อย่างที่บอกวันนี้เราเราผมมีโอกาสนะครับได้เป็นเกียรติมากๆที่ได้อยู่กับตัวแทนทีมชาตินะครับวันนี้เราคุยกันสนุกสนานกันไปแล้วกันเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงนามกันมาอยู่แล้วนะครับหลายๆคนจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับต้องถามอย่างนี้ก่อนเลยว่าระหว่างที่อยู่แคมป์นี่เป็นไงบ้างเพื่อนเอาใครสักคนตอบก่อนใครสักคนอาจารย์ก่อนอยู่นี่เป็นไงบ้างน้องซึ่งปกติอยู่อยู่แล้ว
อยู่อยู่แล้ว
เออ
อยู่ยาวด้วย
แล้วก็ไม่ค่อยอยู่แคมป์ด้วยตัว
ไม่อยู่พี่อยู่หมายถึงตัวคืออยู่ชั้นสี่
อ่าครับผมมีออกไปไหนไหมเห็นกล้องวงจรปิดเขาบอกว่าเฮ้ยพี่แจนเป็นอะไรผู้ชมออกเที่ยงคืนออกตีสองออก
อ๋อ
คือออกไปไหน
ผมเสียสละไปซักผ้าให้เพื่อนๆพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยคืออ๋อจริงๆคือเรายอมเสียสละให้ทุกคน
เรื่องจริง
ก็ไปซักผ้าเสร็จแล้ว
ครับผม
ฝนมันตกพี่ผมก็เลยขับรถไป
กลับไม่กลับไม่ทัน
ให้
แต่ว่าตอนตอนกลับอะตอนกลับอ่ะคือมันเหลือว่าพี่กินเข้าแคมป์อะ
ครับผมยังไง อ่า
แต่พี่แจหายไม่รู้ไปไหน
อ๋อพี่หิวพี่เลยไปเซเว่น
ซื้อซื้อซื้อขนมให้เรากินไงอ่าซื้อขนมให้เรากิน
แต่ว่าเพราะว่าไอ้แจนอะ
เอาแล้วเข้ามาแล้ว
กี่โมงใช่ปะ
ครับ
ก็ไปว่าไอ้แจนกลับสิบโมงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ผม
คืออะไรอันนี้อันนี้อันนี้
พอดี
เดี๋ยวเพิ่งทางบ้านเขาจะสงสัยสักพักสิบโมงอันนี้
อ๋อคือแดดมันดีช่วงสิบโมง
อ๋อซักเด็กแล้วตา
คือเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ผมมันหยอดเหรียญไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรแม่งโคตรเซ็งเลยก็ต้องมาตื่นเช้ามาตากผ้า
ครับผม
ในทีม
นี่เราเป็นคนรักคนในทีมมากนะ
โคตรรักเลยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดปูเชลนี่ต้องบอกว่าเป็นไงบ้างเพื่อนเวลามาร่วมงานกับเนชั่นชุดนี้
โอเคครับดีครับแต่ก็เปลี่ยนเวลานอนนิดหน่อย
เปลี่ยนเวลานอนนิดหน่อยทำไมวะยังไง
จากจากนอนช่วงประมาณสักตีสองตีสามเนี่ย
อ่ะ
นอนสักเดี๋ยวนี้พอมาแคมป์ก็นอนสักหกโมงเจ็ดโมงเนี่ย
ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมนอนหกเจ็ดโมง
นอนไม่หลับเดี๋ยวอีกคนก็ stream เดี๋ยวอีกคนก็กลับเช้า
อ๋อ
ไม่ได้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 พูดถึงใคร
ไม่ต้องระบุไม่ต้องระบุไม่ไม่ไม่ได้เออไม่ต้องระบุไม่ต้องระบุอ่าต่อต่อต่อ
เดี๋ยวอีกคนก็แทงพูชวนแทงดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ระบุไหมไม่ได้ระบุใคร
ยังไม่ได้ระบุ
อ่าไม่ระบุไม่ระบุอ่ะ
ถ้ามีการชวนเล่นฟิตเนสตอนกลางคืนอีกเออก็ยังไม่ได้นอน
ไม่ที่พอไอ้ปู่พูดมาเนี่ยกูเห็นหน้าแต่ละคนตาม section ที่กูพูด เห็นหมดเลยหมดเลยโอเคโอเคโอเคอ่าแล้วบอลอ่ะบอลเท่าไหร่นะถามน้องบอลหน่อยนะครับน้องบอลเนี่ยคือที่เรียกว่าที่ผมตามดูผลงานอยู่น้องบอลนี่คือแบบว่าโดดเด่น
อ่า
ยิงโหดมาก
เรื่องจริง
เนชั่นนี่เอาไหมปีนี้
ต้องต้องเอาแล้วถ้าไม่เอา
ห้าหกใช่ไหมคือห้าหก
ห้าหกเลยยิงห้าสิบหกคิว
ห้าสิบหกคิว
ยิงห้าสิบหกคิว
อ๋อห้าสิบหกคิวเดี๋ยวเรามีจะยิงห้าสิบหกตัวเลยอ๋ออากีนเท่าไหร่เพื่อนเป็นไงบ้างครับ
ใช่
เอออันนี้ถ้าถ้าเป็น mood เออเออเออทีมไม่ครับทีมทุกคนทีมทุกคนคือ mood mood and tone ดีมาก
อ่า
คนที่คนที่นี่ที่ใช้ว่า ไม่มีใครไม่ respect กัน
อืม
อ่านี่อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก อยู่กันมาแบบคือเฮ้ยมาต่างทีมจริง
อืม
แต่พอมาอยู่เงี้ยมันไม่ได้รู้สึกต่างทีมมันรู้สึกเฮ้ยเออเหมือนเราอยู่กันมานาน
อืม
แต่ก็ด้วยส่วนหนึ่งด้วยทุกคนรู้จักกันหมดเลย
อ่า อ๋อรู้จักกันหมดเลย
แบบว่าในวงการเกมเรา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 เห็นหน้าเห็นตามาหมดแล้วขอขอแชร์หนึ่งคนเลยครับตรงเนี้ย
อืม ยังไงว่าไปเพื่อนจัดมา
คือคนคนนี้เป็นคนที่สำคัญมากที่สร้าง
ครับผม
mood and tone ที่ดีมาก
เฮ้ยขนาดเลยเหรอ
เคยเอาเคยรู้จักพ่อคนที่สอง
โอ้โหขนาดเลยเหรอ
เออพ่อคนที่สอง
ยังไง
คนนี้เลย
โอ้โห
พี่พัดพี่พัด
ไม่ใช่มึงไป ไปลงไปซะหมดซีมึงแล้ว หมดซีแล้วกล้องจับนี่เลยลงเลยลงฟงลงไฟเลยเอา
เฮ้ยแต่อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอยังไงเพื่อน
พี่พัดเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อดูแลลูกคือคือคือดูแลในแทบจะทุกสัดส่วนของพาเลยแบบซ้อมกันเอ้ยบางทีเครียดไปหรืออะไรเงี้ยก็คอยแบบ
อ่า
อ่าสร้างความผ่อนคลายให้กับน้องๆด้วยสถานที่ด้วยบรรยากาศด้วย
อืม
พี่พัดเขาก็เป็นคนที่คอยดึงดึงใจทุกคนให้มองถึงเป้าหมายได้แบบมองเป็นจุดเดียวกันด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็มีน้องแจนที่คอยแบบว่าสร้างสีสันบรรยากาศพาความบันเทิงให้กับทีม
โอ้ อ่า อ่าถูก ใช่ใช่ใช่
มีน้องบอลที่คอยตามสภาพแวดล้อมแล้วมีความสุขในการอ่านทางพูอะไรอย่างนี้คอยตามรุ่นพี่หูชิวตอนเช้านั่งอ้า
อ่า อ่าก็ดีก็ดีก็ดี ไอ้ปู่นั่งเวลนีโนคูนี้ทั้งคืน อยากเล่นครับอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าประมาณนี้
อืม
อ่าขอฟังจากปากโค้ชจักรสักหน่อยครับนะยังไงบ้างครับที่เขาบอกว่าโค้ชจักรนี่เหมือนพ่อคนที่สองเลยมันยังไงครับโค้ชขอฟังหน่อย
ก็เป็นความรู้สึกของกรีนนะนะ
ครับ
ว่าเออ คือไม่คือพวกนี้เขาไม่มีใครพูดความรู้สึกบ่อยหรอกแต่กรีนแบบอยู่ก็พูดเลยว่า
ครับผม
ว่าเออรู้สึกเหมือนเหมือนพ่อคนที่สองแต่จริงผมไม่ได้ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะ
แต่จริงถ้าวันนี้เป็นวันพ่อผมเอายอมรับได้ผมรู้สึกเหมือนพ่อกำลังอบรมผมอะครับพ่อพูดเล่นหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะต่อครับ
คือคือผมตอนแรกที่ว่าเขาเข้าเข้าแคมป์กันเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้มาคือยังไม่ว่าง
ครับ อืม
เพิ่งมาวันที่หนึ่งทีเนี้ย part ตรงนั้นนะก็คือผมเวลาเขาซ้อมกันมันจะมีช่วงเครียด
ครับ
ช่วงที่ว่าไม่เข้าใจกันเยอะมากตอนแรก
ครับผม
ทีนี้เราก็พยายามดึงว่าเออเราไม่จำเป็นต้องเครียดเกินไปอะไรเงี้ยเอาเอาแค่ว่าเราที่เราจัดการได้พออะไรเงี้ย
คือเหมือนปรับ mindset ให้พวกเขา
ใช่
ครับ
ทีนี้ว่าธรรมชาติพวกเขาเขา friendly ต่อกันอยู่แล้วอ่ะมันก็เลย
อ่า
เลยทำให้รู้สึกว่าเออการเข้าแคมป์เหมือนที่ผ่อนคลายมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่าครับ
เหมือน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 มาเล่นภารกิจทีมชาติเนี่ยเหมือนแบบว่าเออเรามาจอยด้วยกันแล้วก็ทำเป้าหมายเดียวกันให้สำเร็จอย่างเงี้ยเรามันไม่มีความเครียดอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
เออมันสนุกมากกว่าใช่ป่ะกิน
ครับ โอ้โห เฮ้ยใครไปซื้อดอกไม้ที่น้ำไปซื้อดอกไม้มาเลยเดี๋ยวให้พ่อกูนะ
ซึ้งใจ
เนี่ยโอ้โห
ซึ้งใจจริงโอ้
ไม่นะวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเรามี quest ลับ PUBG วันนี้เดี๋ยวเราจะมา pro player หรือว่าตัวแทนทีมทีมชาติไทย PUBG ของเราเนี่ยวันนี้เราจะเล่นเกมสนุกๆกัน ซึ่งมีของรางวัลด้วย มูลค่าสูงด้วย แต่ขออุบไว้ก่อนว่าเป็นอะไร
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ยังไม่พูดไอ้นี่ก็ดูไอ้นี่ดูเฟซบุ๊กเนี่ยเลื่อนบ่อยไงครับผมนะอย่างที่บอกเรามีเกมกันวันนี้เกมง่ายๆ ไม่ยากอธิบายนะทุกคนเข้าใจก่อนนะ เราจะมีคำใบ้อยู่บนหัว ไม่ว่าจะเป็นคำอะไรก็ตาม เราจะใช้วิธีการให้โอกาสเหมือนแต่ละคนเนี่ยได้ได้หลอกล่อให้ฝั่งข้ามพูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเขา อ่าแล้วค่อยๆตัดออกไปทีละคนทีละคนอย่างนี้เลย ง่ายๆแค่นี้เลยมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจิตวิทยาหรือว่าสไตล์ของนักแข่งของตัวแทนทีมชาติของเราทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันครับผมไปเลย กติกาให้ถามไง
กติกามันก็คือทำไงก็ได้ให้ฝั่งตรงข้ามพูดคำหัวออกมาแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ไม่มี scope
ไม่มี scope ใครพูดปุ๊บดูตัดออกตัดออกตัดออก
ใช่
จนเหลือแค่คนเดียว
ถูกต้องครับ
โอเคงั้นก็ไม่ยากเพื่อน
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลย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 
เอาเอางี้ดีกว่า
อ่า
แบงค์ว่าน้องชายเราหรือว่าใครในที่เนี้ยรักครอบครัวมากที่สุดเนี่ย
ต้องมีอะไรตรงนี้แน่เลยหรืออะไรนะ
รักครอบครัวใครรักครอบครัว
ใครรักครอบครัวเหรอ น่าจะเป็นเอ่อโค้ชจักรแหละ
รักเดียวใจเดียว
เออโค้ชจักรน่าเป็นโค้ชจักรแหละ ใช่เหรอ กูตายเลยอ่ะ
ไม่ใช่
จะตาย
เขาหลอกนะหลอกนะได้รู้ได้รู้
แบบนี้เราไม่
ไม่พวกพี่พี่แบบอยากให้โอกาสเขาอีกรอบไหม
เอาไปให้แจคอยช่วยเสริมดีกว่าให้แจคอยช่วยเสริมดีกว่าแจคอยช่วยเสริมดีกว่า
ให้แจปั่นดีกว่า
เออแจคอยปั่นดีกว่าอ่ะมาต่อกินถามจริงเพื่อนรายการนี้คาดหวังไง
แชมป์ แชมป์ ไม่แบงค์
ครับเพื่อน
อันนี้ตอบจากใจจริงเลย
เออ
ที่กูต้องตอบคำนี้ต่อให้คำบนหัวกูเป็นคำนั้นอ่ะเพราะกูจะเป็นแชมป์
เฮ้ยไอ้แม่งแพทเท่เฉย
กูยอมโดน
โอ้โห
เทียเอไว้เทียเอไว้อะไรปะเทียเอ
พี่แต่เมื่อกี้คำที่ผมพูดอะคำที่มาจากใจผมจริงไง
อุ้ยน้ำเน่าทุยไป
เขาหลอกไม่ได้หรอ
ผมน้ำเน่าผมน้ำเน่า
พอรู้ว่าแพ้แล้วหาทางออกไหม
อ่า
แบงค์ลองเอ่อแบบโปรโมทรายการหน่อยดิแบบโปรโมทแบบรายการอ่ะ
โปรโมทรายการ
เออว่าเราจะมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราตอนนี้เรามาเชียร์นักแข่งพวกนักแข่งทีมชาติไทย
ใช่แบบว่าแบบว่าเหมือนเป็น
ที่ไหนเออ
พิธีกรอ่ะ
อะไรนะบอลมาเลย
งานแบบจัดที่ไหนรายการ
ไม่บอลเรียกใคร
เรียกพี่ไงเรียกพี่
ไอ้บอล ถ้าบอลจะเจอกับใครอ่ะบอลก็ควรจะดูเชิงด้วยนะเว้ยบอลน้อง
มันเชียร์รายการอะไรแบบในฐานะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเชียร์รายการอะไรหรอไปเชียร์รายการ พี ซี เอส เฮ้ย พี ซี เอส พี ซี เอส ฮะฮะอะไร
ยินดีพี่
พี เอส ซี
อ๋อ พี เอส ซี
อ่ะ
พี เอส ซี พี เอส ซี ครับ G Nation G Nation
บี
ฮะ
บี
จำไม่ได้ว่ะอะไรวะ แป๊บปีอะไรวะ
แน่ใจนะคนดูเขาดูอยู่นะ
เฮ้ยแล้วผมจำไม่ได้ด้วยว่ะ
อ่ะดูข้างๆก็ได้อะ
เฮ้ยมองเลขไม่ออกสายตาแว่นมันเบลอแล้วมั้งอย่างนี้เบลอมองไม่ค่อยชัดเลย
พี่ฟ้าลองโปรโมทก็ได้พี่ฟ้าลองโปรโมทก็ได้
อ่าอ่าแต่ได้ให้ลองคนจากลองโปรโมทดูเลยอ่ะผมอยากลองฟัง
อ่าชวนชวน
อะไรนะ อะไรนะ โอเคนะใช่ โอเคอะไรโอเคแล้วแบบ อะไรนะโอเค
นี่เกมแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่มันเรื่องจุดอ่อนเราด้วยว่ะ แค่พูดก็เป็นแล้วเนี่ย
เนี่ยเอาจริงไงปู่เลยเว้ยเอ้ย
กูรู้แล้วถ้ามึงย้ำมาขนาดเนี้ย
ไม่คุณลองเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนเป็นถามไปตอบไปไหมถามปุ๊บต้องตอบปั๊บเลย
อ่าเราไม่ได้คำตอบตรงข้ามดีกว่าฝั่งตรงข้ามที่เราบอกว่าไม่ฝั่งเราเราบอกว่าใช่เห็นไหมอ่าโอเค
ลองดูเองนะ
ก็ยากอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะ
ยากเพื่อนใช้ได้
ยากเลยนะ ไอ้นี่คิดไม่ออกเลย
เปลี่ยนคำตรงข้ามเป็นคำผวนไม่ได้
เออคำผวนก็ได้ไหม
ได้มาครับหัวดีกว่าเพื่อนมาใครเป็นใครเริ่มก่อน
เริ่มก่อนเลย
ได้ เค โอ
เอ๊ะ
ไอ้ โอ้ยไงให้ดอกอย่างว่า
รู้แล้ว
ปัญหาคือกูยังไม่รู้ว่าโหกู ที่ตอนแรกกูโล่งมากเลยนะกูอ่ะให้ตามมึง
บิลู
ฮะ
บิลู
บุหรี่ บิลูบุหรี่
เออก็ใช่ไง ต่อเดี๋ยว เนี่ยแบบว่าเกมแบบ เกมเรารู้กันอยู่แล้วเนาะเราเราช่วยกันโปรโมทรายการดีกว่าครับก็อย่าลืมมาเชียร์กันด้วยนะครับมันเป็นรายการเนชั่นครับชื่อรายการ พี เอ็น ซี ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอย่าลืมมาเชียร์นะครับ
ไอ้เอ้ยยากกูรู้คำมันหัว
ยากใช่ไหม
ยาก
เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวผมจัดคำใหม่ให้
ได้
จัดคำใหม่ดีกว่า
ได้ได้เพราะสองคนไม่รู้กันแล้วอ่ะแล้วเปลี่ยนคำมาเปิดขอเปิดดูได้ไหมเปลี่ยนคำเปิดดู
ได้ได้ได้ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคัดกัน
มันยากพูดเต็มคำแบบมันยาก
ยากเออยาก
มันยาวมันยาว
ยากจริง ครับผมนี่ต้องบอกว่าทางทีมงานขออนุญาตเปลี่ยนคำเนื่องจากว่าคำเมื่อกี้มันมันยากไปแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะไอ้นี่ชนะกันยากแล้วก็เลยเปลี่ยนคำใหม่ที่คิดว่าน่าจะชนะกันได้ นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้คำบนหัวผมคืออะไรแต่ผมคิดว่าไอ้ปู่ไม่รอดแล้ว เฮ้ยชื่อในเกมชื่ออะไรเพื่อน
ไม่เอาขอเลยมั่ง
อ่าได้ได้ได้ ไอ้สัตว์เมื่อกี้ให้กูเริ่มตลอดอยู่ดีรอบนี้ก็อยากจะเริ่มซะงั้น อ่ะ
จบแล้ว
คืออะไรวะ คือว่าอะไรอ่ะ อุ้ย มึงบ้าหรือเปล่าให้กูเป็นพิธีกรมีคำว่าได้กูก็ต้องตอบคำว่าได้อยู่แล้วพิธีกรจะตอบว่าถ้ามันบอกขอเริ่มก่อนบอกไม่ได้มันก็ตายอยู่ดี มึงบ้าหรือเปล่า ถ้ากูตอบว่าไม่ได้ก็จบ คนบ้าเลยมีขอเริ่มก่อนได้เปล่าไม่มันก็ไม่มีเราก็ตอบไม่ได้อยู่แล้ว มาครับนั้นอย่างที่บอกวันนี้เป็นเกมเควสลับ พับจี นะครับอย่างที่บอกว่าใครชนะมีรางวัลจริงรางวัลใหญ่ด้วยเดี๋ยวกูไปแบกขึ้นมาให้เลยรับรองว่ามึงจะต้องบอกว่าโหเชี่ยโคตรคุ้มจริงเอ้ยรอรอลุงรอลุง
หลับหลับ
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตาครับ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 
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
อ่ามาเปิดตาครับผมเปิดตาครับ นี่ของรางวัลอย่างที่ผมบอกไปไง จัดเต็ม
คนละเซต
เฮ้ยไม่ใช่
คนละเซตคนละเซตเหรอ
ผู้ชนะคนเดียว
เอ้า
ผู้ชนะคนเดียว
ไม่หลายคน
ผู้ชนะคนเดียวใช่ครับเป็นคอมพิวเตอร์บวกหน้าจอที่ใช้งานไม่ได้
ฮะ
ครับมอบให้นะครับชาวเราได้ร้อยร้อย
ใช้งานได้ใช้งานได้
ร้อยใช้งานได้ใช้งานได้ทุกจัดให้ยกให้กับผู้ชนะในการในรายการเควสลับพับจี
เกินไป
ครับผมปรบมือ
แต่ผมได้ยินมาว่า
ยังไงครับ
คนแพ้ พับจีจัดกองโคโลโปให้ขอบคุณครั
ไม่ใช่
บ
เออมึงก็จะเอาเนาะไหนไหนมาถึงไหนแล้วผมเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยน่าจะต้องแบบว่าโอ้ยพี่แม่งยังดูไม่จุใจเลยฉะนั้นเดี๋ยวก่อนจะปิดรายการขอดูเอวของนักแข่งนะครับ pro player ที่หลายๆคนรู้จักอยู่กับวงการพับจีเป็นสิบปีนะฮะผมเชื่อว่าช็อตนี้สาวๆหลายคนอาจจะต้องกอแบบเป็น
โอ้เสียคนเข้ามาเยอะ
หนึ่งจุดห้า เพื่อเร่งความเร็วหรือบางคนอาจจะกอ slow slow นะฮะเดี๋ยวผมจัดให้ โชว์ไปจากคนแรกก่อนเลยแจนคุณร้อโชว์ไปน้องขอดูเอวสักสามทีปึ๊กปึ๊กปึ๊ก step เราอะถ้าเป็น step เราเลย นี่ถ้าเจอเจอแจนคุณล้อปั๊บ อืออือ สาวๆเราดูแล้วนี่คือเอวของเอ็ดคือเซียกีครับอ่ะ
ถอดถอดกางเกงแล้ว
เออไม่ต้องไม่ต้อง มึงเอ้ยให้รายการ on air ไม่ได้
โทษทีโทษทีโทษที
เอามาเอา
เอาไปไปครับผม แรงแต่มั่นคง
เจ็บกับพุงแก้มเลย อ้าวน้องบอลห้าสิบหกของเรา
ห้าสิบหกคิวห้าสิบหกคิว
ห้าสิบหกคิวของเราเออเดี๋ยวมันจะเห็นเจอคิว
เออ ได้ได้ได้
อ้าว
ได้
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอกแล้ว
ไม่ไม่ไม่น้องเรา
เมื่อกี้สายไหมชัดๆไอ้มีกวนก่อนด้วย ระดับปู่ชิวกูเชื่อว่าเราสาวได้อยากเห็นแล้วโชว์สักหน่อยไปสัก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 สามทีไปอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทำนะ
ได้ โค้ชจักรสักหน่อยได้ไหมขอสักหนึ่งที
ไม่ได้
หนึ่งที
ให้เด็กๆไม่มีปัญหาโค้ช
เอาเอาเอาพร้อมกันก็
อ่า
จักรขอ โต ระดับโค้ชจักรเป็นเกียรติให้ผมขนาดนี้ อ่ะพร้อมมาเลยโค้ชจักร
แตกแล้ว
สามสองหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห
เดียวกัน
เดียวกัน ผมก็เป็นคนชุมพร ภูมิใจจริงๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้นักแข่งรายการฝากถึงแฟนคลับซะหน่อยนะกันนะครับว่าใครที่จะมาเชียร์นะครับหรืออะไรยังไงก็อ่ะใครตะโกนตัวแทน
โอเค ก็ ยังไงเดี๋ยวใครที่มาโลกชามิมาเป็นงานแข่งขันออฟไลน์ครั้งแรกในรายการ พี เอ็น ซี นะครับผมจัดอยู่ที่ไอคอนสยามชั้น เจ็ด นะครับผมมาเจอกันได้วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับผมยังไงพวกเราทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เราทุ่มเทมากมากถึงมากที่สุดทั้งแรงกายแรงใจเราทำเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆวันนี้สำหรับ พับจี แล้วก็เพื่อนแบงค์ด้วย
ครับ
มากผมพวกผมมาพร้อมสิ่งหนึ่ง มาพร้อมความเชื่อผมว่าผมหวังว่าทุกๆคนจะเชื่อไปพร้อมๆกับพวกผมพวกผมจะ ไปทำให้สู่แชมป์ให้ได้ ยังไงก็ขอบคุณมาก
ครับผมงานนี้พวกเราขอลาไปก่อนแล้วไงก็อย่าลืมฝากด้วยนะครับตัวแทนทีมชาติไทยนะครับฝากด้วยนะครับรายการ PUBG Nation Cup นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ไอคอนสยามชั้น เจ็ด อย่าลืมฝากด้วยนะครับวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า แล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เควสลับ PUBG ชมความมันติดขอบสนามเข้างานฟรีของแจกเพียบแล้วเจอกันที่ไอคอนสยาม พี เอ็น ซี เชียร์ไทยให้ลั่นฮอ